อ่ะมาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็สนุกเหมือนกันนะจริงๆก็ไม่สนุกหรอกนะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่อง ปกติของการเมืองนะพี่บุญยอดเก่าไปใหม่ลื้อ
ยังไงครับ
<laughs> เก่าไปใหม่ลื้อนะ
<laughs> ครับ อืม
เรื่องงบท้องถิ่นนะจำได้ใช่ไหมเราแบบรัฐบาลชุดนี้นะครับออกอ่างบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
ครับ
นะก็กะว่าเงินก้อนนี้นะจะใส่ลงไปแล้วทำให้เศรษฐกิจเนี่ยที่เงียบเหงาหาวนอนมีชีวิตชีวาขึ้นมาแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับใน หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเนี่ยจะเป็นงบของท้องถิ่นเขาก็ให้ท้องถิ่นทำโครงการมาแล้วก็พิจารณาว่าอนุมัติให้เทศบาลไหนอบตไหนอบจไหนเท่าไหร่ยังไงรวมๆแล้วเป็นเงิน สี่หมื่น ล้านบาท นะครับ
ครับ
ทีนี้ปัญหาคือว่า คุณภูมิธรรมเนี่ยบอกว่าโอ้ที่ผ่านมาเนี่ยมีพวกท้องถิ่นนายกอบจอบตมาหาผมบอกว่าทำไมได้งบของผมได้นิดเดียวเองหรือของผมไม่ได้เลยบางที่ได้เยอะนะเนี่ยแถวแถวสุรินทร์แถวแถวบุรีรัมย์เนี่ยได้เยอะเลยนะ
อืม
แบบนี้มันไม่เป็นธรรมคุณภูมิธรรมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวสงสัยจะต้องมีการไปเกลี่ยงบตรงนี้ใหม่นี่ก็จะกลายเป็นปัญหาขึ้นมานะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณภูมิธรรมเวชยชัยครับ
ก็ในยะทางการเมืองต้องถามคุณอนุทินเพราะทั้งหมดเนี่ยคุณอนุทินเป็นคนจัดผมเพียงแต่มาผมผมก็จะเปลี่ยนให้ออกจากพื้นที่ศรีสะเกษแต่เขาบอกว่าจ่ายเงินไปหมดแล้วนะครับมันได้ดำเนินการไปแล้วเพราะนั้นผมก็เลยบอกว่าก็ไม่เป็นไรผมก็พร้อมไปทำหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีที่รักษาการนายกรัฐมนตรีซึ่งรับผิดชอบเรื่องนี้ในฐานะมหาดไทยที่รับผิดชอบเรื่องนี้ก็ไปดำเนินการตามปกติไม่ไม่กลัวว่าจะเป็นเกมการเมืองอะไรผมพร้อมไปปฏิบัติหน้าที่โดยปกติ ถามคุณอนุทินนะอย่าถามผม
ส่วนงบกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเนี่ยนะครับนายภูมิธรรมบอกว่าจริงๆแล้วจะมีการ ส่งเรื่องซึ่งเกี่ยวข้องกับงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดกลับมาที่กระทรวงมหาดไทยแล้วไปที่สำนักงบประมาณปรากฏว่านายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทยเซ็นเอกสาร ไม่ตรงกับที่คีย์เข้าระบบคณะอนุกรรมการกลั่นกรองจึงส่งเรื่องกลับมายังกระทรวงมหาดไทยให้พิจารณาอีกครั้งซึ่งขณะนี้เรื่องอยู่ที่สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยตนก็เป็นห่วงกลัวว่าจะไม่ทันแต่ก็ยังมีเวลาเหลืออยู่ส่วนขั้นตอนที่บอกตัวเลข
ครับ
ไม่ตรงกันนั้นเนี่ยนะครับนายภูมิธรรมบอกก็ต้องไปถามสำนักงบประมาณเพราะตัวเองเป็นไม่ใช่เป็นคนทำ ส่วนจะเกี่ยงงบท้องถิ่นในส่วนงบกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่หรือเปล่านั้นเนี่ยนะครับนายภูมิธรรมก็บอกว่าเป็นเรื่องของสำนักงบประมาณตอนนี้ตนเพียงแค่รับทราบว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เหมาะสม นะซึ่งจะเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมความจริงเป็นอย่างไรก็ต้องไปดูกันนะครับจะเป็นการสแกนงบในพื้นที่พรรคภูมิใจไทยหรือเปล่านะครับนายภูมิธรรมบอกว่าเอ้ยอย่ามาพูดอย่าเอาเรื่องนี้มาพูดให้มันเกินเลยไปนะเดี๋ยวจะหาว่ามาโจมตีกันประเด็นสรุปสั้นๆก็คือว่า
อืม อืม อืม
พอคุณภูมิธรรมเข้ามาที่กระทรวงมหาดไทยเนี่ย
มาไทยครับ
งบเนี่ยมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวสมัยคุณอนุทินใช่ไหมปลายๆนะก็จัดลงไปหมดแล้วนะจังหวัดนี้ได้เท่านั้นจังหวัดนั้นได้เท่านี้อบตนี้เท่านั้นดึกๆคุณภูมิธรรมก็กำลังจะสื่อสารว่าเฮ้ยทำไมพื้นที่ภูมิใจไทยมันได้เยอะนะว่า
ครับ
เออต้องรื้อกันใหม่ไหมเนี่ยเนี่ยมีเออบุรีรัมย์สุรินทร์แถวแถวอีสานใต้เนี่ย
บุรีรัมย์ยโสธร บางที่ได้เจ็ดร้อยล้าน
อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
เออต้องมาดูซิว่า
คนอื่นขอล้านสองล้านไม่ได้
ต้องมาดูซิว่าเอ๊ะมันใช้
อ่าโวยกันอ่า
ความคิดอะไรฐานความคิดอะไรนะครับ